สิบเอ็ด เทคนิคเลี้ยงลูกที่ติดเชื้อ HIV ฟังโปรบีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าประเทศไทยนะคะจะได้รางวัลนะว่าเอ่อองค์การอนามัยโลกนะคะเขาให้รางวัลเลยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับสองของเอเชียที่สามารถที่จะลดเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกได้นะคะ แต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะก็ยังมีสถิติที่ติดอยู่คือเมื่อก่อนเนี้ยติดปีละเป็น สองพัน คนเลยนะคะ ปัจจุบันเนี้ยลดเหลือปีหนึ่งประมาณ สามร้อย คนค่ะที่มีการส่งผ่านติดเชื้อจากแม่สู่ลูกและเมื่อลูกติดเชื้อ HIV แล้วนะคะ มันก็มีข้อแตกต่างนิดหน่อยนะคะจากการที่จะเลี้ยงลูกเอ่อเลี้ยงเด็ก แตกต่างจากการเลี้ยงดูเด็กทั่วไปก็คือเด็กที่อยู่กับเชื้อ HIV เนี่ยก็จะต้อง ทานยาต้านนะคะเขาก็จะต้องทานยาต้านไวรัสเนี่ยตลอดชีวิตก็เหมือนทานวิตามินอย่างนี้ละค่ะแต่ยาปัจจุบันนี้นะคะมีคุณภาพสูงนะคะเด็กสามารถที่จะมีชีวิตเป็นปกติอายุอายุยืนยาวได้เป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าเอ่อเราก็ต้องดูแลระวังเขาเป็นพิเศษนิดนึงเพราะเขาอยู่กับเชื้อ HIV นะคะเอ่อข้อแรกก็คือเขาก็ต้องการความรักนะคะการเอาใจใส่เหมือนเด็กทั่วไปค่ะ เขาก็ ต้องการความรักจากพ่อแม่แล้วทุกคนในครอบครัวนะคะเขาก็เหมือนเด็กทั่วไปแล้วเขาก็จะไม่รู้ตอนแรกๆเลยว่าเนี่ยเขาแตกต่างจากเด็กทั่วไปอย่างไรมีแต่ผู้ใหญ่มีแต่พวกเราเนี่ยแหละที่ค่ะที่รู้เราก็ต้องให้ความรักความเอาใจใส่กับเขาระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะในข้อแรกอ่ะข้อสองนะคะเทคนิคข้อสองนะคะเขาบอกว่า เรื่องการดื่มน้ำของเด็กเนี่ยนะคะจะต้องเป็นน้ำที่สุก ต้มสุกนะคะสะอาดเท่านั้นนะคะเอ่อเราจะต้องฝึกวินัยเด็กนะคะที่อยู่กับเชื้อ HIV เนี่ยตั้งแต่เล็กๆเลยว่าเขาเนี่ยจะต้องมีน้ำส่วนตัวของเขาอาจจะเป็นขวดเอ่อเป็น ขวดที่แบบเปิดใหม่ใหม่เลยนะคะหรือเป็นกระติกที่เขาเอาน้ำต้มสุกของเขาไปทานเองที่โรงเรียนอะไรแบบนี้คือเขาจะต้องทานดื่มเขาจะต้องดื่มน้ำที่สุกสะอาดมากๆเพราะว่าเด็กที่อยู่กับเชื้อ HIV เนี่ยก็คือจะมีความ อ่อนแอทางด้านภูมิคุ้มกันอยู่ประมาณหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเราได้ให้ยาต้านไวรัสก็ตามนะคะแต่เราก็ป้องกันไว้ก่อนเราก็ไม่ควรจะให้เขามีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อจากการดื่มน้ำเพราะฉะนั้นการที่จะดื่มน้ำแข็งอย่างเงี้ยลืมไปเลยนะคะน้ำแข็งเนี่ยอาจจะไม่สดไม่ไม่สะอาดนะคะเราก็ต้องฝึกลูกตั้งแต่เล็กๆเลยเรื่องอาหารนะคะก็คือให้อาหารที่สดใหม่สะอาดแล้วก็ ให้ครบห้าหมู่ตามเขาเรียกว่าอะไรอะตามอายุนะคะตามวัยที่เขาควรจะต้องได้รับนะคะก็คือเรื่องสุขอนามัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยนะคะ เอ่อเรื่อง ให้ครบห้าหมู่ ให้มีสารอาหารครบห้าหมู่นะคะแล้วก็หลากหลายสดใหม่ให้ลูกนะคะ ฝึกวินัยเขาว่าเขาควรจะต้องทานอะไรบ้างแล้วก็ดูความสดสะอาดค่ะ มาถึงข้อสามนะคะ เทคนิคที่สามในการเลี้ยงดูพวกเขานะคะก็คือเรื่องสุขอนามัยนะคะที่จะต้องรักษาความสะอาดส่วนตัวอันนี้ก็ต้องฝึกว่าเขาจะต้องล้างมือฟอกสบู่บ่อยเป็นพิเศษนะคะสำหรับ เด็กที่อยู่กับ HIV นี้นะคะแล้วก็สมัยนี้เนี่ยก็จะต้องใส่แมสกันนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปในยุคโควิดเนี่ยนะคะและในวันข้างหน้าเราคงจะต้องอยู่กับการใส่แมสแหละซึ่งเด็ก ที่อยู่กับ HIV เนี่ยควรจะต้องใส่มากๆเลยเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีภูมิคุ้มกันที่อาจจะต่ำหรือว่าบกพร่องไปนะคะเราป้องกันไว้ก่อนมือเนี่ยจะต้องล้าง เอ่อเสมอนะคะล้างมือก่อนรับประทานอาหาร อ่าคราวนี้มาถึงข้อสี่ค่ะเทคนิคข้อสี่อันนี้เนี่ยพอดีเอารูปมาให้ดูว่าเออมันมีสัตว์เลี้ยงหลายอย่างนะคะไม่ได้ให้มาทายเรื่องเออนิสัยจากสัตว์เลี้ยงหรอกนะคะแต่ว่าเด็กค่ะเด็กเนี่ยทุกคนเลยนะคะเขาอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงค่ะพอเขาโตขึ้นมานะแน่นอนว่าเขาอยากจะเลี้ยงโน่นเลี้ยงนี่อยากมีสุนัขอยากมีแมวอยากมีนกมีปลาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเราต้องดูว่าสัตว์เลี้ยงที่เขาจะเลี้ยงเนี่ยต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะเราต้องดูประเภทสัตว์เลี้ยงนั้นด้วยว่าเขาเนี่ยจะมีความเสี่ยงนะคะลูกเราเนี่ยนะคะจะมีความเสี่ยงที่จะไปคลุกคลีอยู่กับเชื้อโรคจากสัตว์ต่างๆเหล่านี้หรือเปล่า หรือจะได้รับอันตรายจากเอ่อเขี้ยวเล็บเอ่อหรืออะไรเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ควรจะถูกแผลถูก มีแผลหรือมีเลือดออกนะคะเพราะว่าจะอันตรายกับคนอื่นที่เจอเลือดเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะคะก็อาจจะค่อนข้างลำบากแต่ถ้าเกิดจำเป็นแล้วก็รบเร้าเนี่ยเราก็อาจจะเลือกบางประเภทที่ไม่เป็นสะสมเชื้อโรคแล้วก็ไม่ทำอันตรายเด็กได้นะคะ มาพูดถึงเทคนิคข้อห้าเลยค่ะเทคนิคข้อห้าในการเลี้ยงดูเขาก็เกี่ยวกับของเล่นค่ะเด็กแน่นอนโตมาเนี่ยเขาก็ต้องมีพัฒนาการนะคะจากของเล่นต่างๆที่เราหาให้อันนี้ของเล่นเนี่ยของเด็กที่อยู่กับ HIV เนี่ยนะคะควรจะเป็นของเล่นที่ปลอดภัยค่ะสะอาดล้างบ่อยๆนะคะถ้าเกิดมีเล่นกับเพื่อนเล่นกับใครเนี่ยก็จะต้องมีการทำความสะอาด เอ่อ อยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ ไม่เก็บสะสมเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ต้องไม่แหลมคมค่ะ ต้องเป็นของเล่นที่ไม่มีเหลี่ยมมีคม เอ่อ อะไรที่จะเป็น เอ่อ พลาสติกอะไรที่มีเหลี่ยมมีมุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาทำร้ายมาบาดเขาให้เขาเลือดออกได้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเลือดออกเนี่ยมันอาจจะไปติดคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ เราต้องดูแลเรื่องของเล่นเขาดีๆด้วยนะคะ โอเค ก็มาถึงข้อที่หกค่ะ เทคนิคที่หกในการดูแลเด็กดูแลลูกที่ติดเชื้อ HIV นะคะ เราเนี่ยจะต้องพาไปพบแพทย์ตามนัดนะคะ ไม่ว่าจะต้องไปดูเรื่องเกี่ยวกับยาต้านไวรัส หรือว่าไปดูเรื่องผลข้างเคียงของยา หรือ เอ่อ ต้องไปรับวัคซีนตามนัดนะคะ หรือว่าไปถ้าเขามีอาการเจ็บป่วยอะไรนะคะ จะปวดท้องปวดหัว หรือมีไข้หรืออะไรเนี่ย ต้องรีบพาไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องได้รับคำปรึกษาจากแพทย์ทุกครั้ง ไม่ว่าจะวัคซีนอะไรนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเขามีโรคประจำตัวอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีน การรับวัคซีนเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยต้องให้เอ่ออยู่ในความดูแลของแพทย์ประจำตัวที่ดูแลน้องด้วยนะคะ ปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้งค่ะ โอเค อันนี้ก็มาถึงเทคนิคที่เจ็ดนะคะ เทคนิคที่เจ็ดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าเด็กเริ่มโตขึ้นมาแล้วนะคะ เอ่อ คือเขาอาจจะเล่นซนแล้วก็มีแผลนะคะ หรือผู้หญิงเนี่ยนะคะ เด็กผู้หญิงเนี่ยเขาก็โตขนาดว่าจะต้องมีประจำเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องมีการสอนดูแลความสะอาดนะคะ ในการทำแผล ถ้ามีแผลเนี่ยควรจะทำแผลยังไงนะคะ หรือมีประจำเดือนแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องดูแลเรื่อง เอ่อ ประจำเดือนเก็บทิ้งอะไรยังไง ทำความสะอาดยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดผู้ชายนะ อีกหน่อยพอโตมาก็จะต้องมีหนวดมีเครานะคะ ในการใช้มีดโกนใช้เครื่องโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมีการสอนแนะนำเขาในการดูแลเรื่องความสะอาดและเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเลือด เรื่องบาดแผลทั้งหลายนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะต้อง เอ่อ จะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเลือดของเด็กเนี่ยมันมีผลที่สามารถที่จะส่งผ่านไปได้ มีความเสี่ยงนะคะ เราเองนะคะที่เป็นผู้ปกครอง หรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นใครก็ตามนะคะ ที่อยู่รอบตัวเด็กเนี่ย ถ้าเกิดว่ามี มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลเกี่ยวกับแผลนะคะ หรือเกี่ยวกับเลือดอะไรก็ตามของเด็กเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็คือจะต้อง เอ่อ หลีกเลี่ยงการใช้มือเปล่าไปสัมผัสนะ คือควรจะต้องมีการใส่ถุงมือหรือใช้ผ้าหรือใช้ทิชชู่อะไรหยิบจับนะคะ เอ่ น้ำมูกน้ำลายอะไรของเด็กก็ตามนะคะไม่ควรจะแบบไปสัมผัสด้วยเนื้อด้วยมือของเราโดยตรงนะคะ เอ่อควรจะต้องมี อะไรมาแบบ กั้นขวางนะใช้ถุงมือใช้อะไรหยิบจับนะครีมคีบหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะคะที่จะไม่สัมผัสโดยตรงกับเลือดหรือน้ำลายหรือน้ำมูกอะไรของเด็กนะคะ โอเค และข้อที่แปดค่ะข้อที่แปดเทคนิคข้อที่แปดนะคะเขาบอกว่าให้ส่งเสริมให้เด็กเหล่านี้นะคะทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายอะไรเป็นปกตินะคะร่างกายเขาจะได้แข็งแรงนะคะแต่มันก็มีกีฬาบางประเภทที่ไม่แนะนำนะคะกีฬาบางประเภทที่ไม่แนะนำเนี่ยอย่างเช่นเรื่องชกมวยเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะมีการ เลือดตกยางออกกันได้มีการเอ่อเลือดไหลอย่างเงี้ยนะเป็นกีฬาที่เด็กที่อยู่กับเชื้อ HIV เนี่ยไม่ควรจะเล่นนะคะแล้วก็กีฬาอย่างอื่นก็อาจจะเป็นพวกมวยปล้ำหรือรักบี้อะไรแบบนี้นะคะที่แบบจะต้องไปนัวเนียแล้วก็อาจจะเกิดแผลติดกับคนอื่นอย่างเงี้ยก็ให้หลีกเลี่ยงนะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอาชีพอีกหน่อยเนี่ยเอ่อความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นอาชีพโน้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ยของเด็กนะคะอาชีพที่ไม่ควรจะทำก็คือเกี่ยวกับเรื่องต้องไปติดเรื่องเกี่ยวกับติดต่อเรื่องการหยิบจับเรื่องเลือดเนี่ยนะคะก็คือไม่ควรจะเป็นพยาบาลไม่ควรจะเป็นเกี่ยวกับทางการแพทย์เป็นหมออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่ว่าจะมีความเสี่ยงที่จะต้องใช้เข็มใช้มีดอะไรแบบนี้นะคะก็เด็กๆที่มีเชื้อ HIV เนี่ยก็ไม่ควรจะทำอาชีพทางด้านนั้นเลย โอเค อันนี้เทคนิคทางข้อเก้าแล้วค่ะข้อเก้านี้เกี่ยวกับเรื่องการเปิดเผยสถานะและ คราวนี้เมื่อ เวลาหนึ่งค่ะเมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ยเราคงจะต้องอธิบายให้เขาฟังแล้วแหละว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรยังไงและทำไมที่เขาทานยามาเนี่ยเขาทานเพื่ออะไรนะคะเราต้องให้ความ กระจ่างกับเด็กในระยะหนึ่งคือก่อนที่เขาจะโตเป็นวัยรุ่นแล้วไปมีเพศสัมพันธ์ได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องให้เขาเข้าใจตั้งแต่เนิ่นๆนะแต่คราวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปบอกเพื่อนหรือบอกครูหรือบอกใครคนข้างนอกอะไรเอ่อที่เขาที่มันไม่เกี่ยวข้องอ่ะคือว่าไม่จำเป็นจะต้องไปบอกคนอื่นมากมายที่เพราะว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ไปมีเพศสัมพันธ์หรือไปทำร้ายอะไรคนอื่นนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงไม่จะต้องบอกเพื่อนเขาทุกคนหรือบอกคุณครูบอกโรงเรียนอะไรอย่างนี้คือเก็บสถานะนั้นไว้ได้ตราบใดที่เขาไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเป็นแผลเป็นอะไรอย่างนี้ เอ่อ แต่ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์นะคะ ที่จะต้องมีการสัมผัสเลือดหรือสัมผัสน้ำเหลืองกัน เช่นทะเลาะกันต่อยกันกัดกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องบอกแล้วว่า เอ่อ เด็กของเราเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องเชื้อ HIV นี้นะคะ ต้องมีการ เอ่อ ดูแลประมาณไหนอะไรยังไง แล้วก็เราก็จะต้องคุยเรื่อง คือพอเด็กโตรู้เรื่องเนี่ย เราคงจะต้องคุยสั่ง เอ่อ แนะนำสอนเรื่องเกี่ยวกับวินัยในการทานยานะ เพราะว่ายาเนี่ยมันเป็นตัวที่จะช่วยให้เขามีสุขภาพแข็งแรงยืนยาวได้นะคะ ก็ต้องมีการ เอ่อ ทานยาให้ตรงเวลา คือสอนเขาว่าควรจะเป็นอะไรยังไง จัดการชีวิตยังไง ที่จะในที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องไม่ลืมยาตอนเวลานี้ อะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าการเปิดเผยเนี่ยควรกระทำก่อนเด็กเข้าสู่วัยรุ่น ก่อนที่เขาจะมีเพศสัมพันธ์ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV เพิ่มเติมหรือไปแพร่คนอื่นนะ แล้วก็ขั้นตอนของการที่บอกเขาเนี่ยก็อาจจะต้องมีกระบวนการนิดนึง อาจจะต้องมีการคุยปรึกษาจิตแพทย์นะคะ หรือ เอ่อ มีการทำต่อเนื่อง มันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะ คุยกันครั้งเดียวแล้วจบอาจไม่ใช่ อาจจะต้องมีการ follow up มีการคุยต่อเนื่องกัน ประเมินผลแล้วก็ติดตามเด็กอยู่ เอ่อ และครอบครัวอยู่เนืองเนืองนะคะ คือเด็กเนี่ยนะคะ พอเขาเริ่มจะเป็นวัยรุ่น อ่ะ คราวนี้ก็ข้อสิบแล้ว อ่ะ คราวนี้ก็มาถึงข้อสิบค่ะ คราวนี้เขาก็เข้าสู่วัยรุ่นแล้วค่ะ ตอนนี้ผู้หญิงมีประจำเดือน เด็กผู้ชายก็สามารถที่จะหลั่งอสุจิได้ คือพวกเขาเนี่ยคือสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้แล้วว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ควรได้รับการสอน เอ่อ เกี่ยวกับเรื่อง safe sex นะคะ การมีเพศสัมพันธ์ที่ เอ่อ มีการป้องกัน ไม่ เอ่อ มันป้องกันได้ทั้งโรค คือมันมีโรคที่ติดต่อด้วยการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ใช่ HIV อย่างเดียว มันมีโรคอื่นอีกด้วย ที่เขาเรียกว่ากามโรคอะไรต่างๆอื่นๆนะคะ โรคที่ผ่านทางด้าน เอ่อ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องให้ความรู้ ให้เขา เอ่อ รู้จักรักษาความสะอาด ล้างมือ เอ่อ หลังเข้าห้องน้ำนะคะ เอ่อ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยส่วนตัว แล้วก็เริ่มมีการพกถุงยางใส่ถุงยางกัน แล้วก็ผู้ดูแลนะคะ ก็คือผู้ปกครองหรือว่าคุณลุงคุณป้าใครที่ดูแลอยู่เนี่ย ก็จะต้องคอยดูแลสังเกตอารมณ์เขานะคะ ดูแลใกล้ชิดกันนิดนึง โอเค เขาบอกว่าวัยรุ่นเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงที่พอมีเพศสัมพันธ์ได้เนี่ยนะ มันจะเป็นช่วง เวลาที่ติดเชื้อ ช่วงอายุที่ติดเชื้อ HIV เยอะที่สุดเลยตอนนี้ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาเขาจะยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ HIV แล้วก็ไม่รู้เกี่ยวกับว่าจำเป็นจะต้องป้องกันตัวเองยังไง แล้วก็บางคนเนี่ยก็ไม่ไม่ใช้คอนดอมนะคะ เพราะว่าอายเพื่อนบ้าง คือเอ่อ ไม่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่อยากใช้ แล้วก็ไม่อยากกินยา เออเด็กนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องกินยาต่อเนื่องด้วยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็คิดว่า เออถ้ากินเนี่ยแล้วเพื่อนเห็นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมาถามอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เลยเป็นอุปสรรคต่อการกินยาต่อเนื่องนะคะ แล้วก็บางคนก็กินแบบเม็ดก็มีปัญหาติดคออะไรแบบนี้ ก็จะต้องมีการบดมีการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นการทานยาที่แบบรสชาติก็ไม่อร่อย แล้วต้องทานเอ่อตอนบางทีต้องเป็นเวลาที่เขามีกิจกรรมอื่นอื่นพอดีอย่างเงี้ย แล้วต้องมาทานยาก็กลัวเดี๋ยวคนอื่นจะรู้อะไรแบบเนี้ย เพราะนั้นมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทานยาต่อเนื่องสำหรับเด็กนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยก็คือมีการทานยาแบบกระท่อนกระแท่นกันมาเรื่อย บางคนก็อาจจะมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจของครอบครัวเลยทำให้ไม่สามารถรับยาได้ต่อเนื่องอย่างเงี้ย มีปัญหาทางครอบครัวทั้งทางกายและทางใจนะคะ เอ่อ แล้วก็ บางคนเนี่ยทานยาต้านแล้วมันมีอาการ อาการข้างเคียงก็ไม่ชอบก็เลยไม่อยากทาน พอทานไม่ต่อเนื่องทานไม่ตรงเวลาก็จะมีโอกาสที่จะดื้อยาได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นการทานยาในทานยาต้านในเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างมีปัญหานะคะ ก็ต้องคอย คือเราต้องวางแผน เอ่อแนะนำเขานะคะ แล้วก็ให้วินัยในการทานยาเขาเนี่ย ทำตั้งแต่เขาเล็กๆค่ะ โอเคนะเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์นะคะ โดยที่ไม่ได้ป้องกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเยอะ เราก็พยายามให้ความรู้ตรงนี้นะคะ คือนอกจากเรื่องเอ่อใช้ถุงยางอนามัยแล้วนะ ก็ยังให้ควรจะให้เขารู้จักยาอีกสองตัวนี้ด้วย คือทั้ง PrEP และ เพป นะ เพราะว่ามันยังช่วยเขาได้นะคะ อย่าง PrEP เนี่ยมันเป็น PrEP นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวที่ให้ทานก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ คือถ้าเกิดเขาคิดว่าเขามีความเสี่ยงที่จะมีเพศสัมพันธ์ กับคนอื่นเนี่ย ก็คือให้ ให้ทานไว้เลย ให้เด็กเนี่ยทานไว้เลยนะคะ ก็จะช่วยคนที่เป็นเลือดลบนะ ไม่ใช่หมายถึงคนเป็นเลือดบวกนะ คนเป็นเลือดบวกเขาก็จะทานยาต้านของเขา แต่คราวนี้คนที่ เอ่อเป็นเลือดลบอยู่แล้วเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยไม่รู้จักป้องกันเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะแนะนำให้เขาทานเพรปไว้ มันก็คือเป็นยาที่จะป้องกันเผอิญว่าถ้าไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเลือดบวกเนี่ยเขาก็จะได้ป้องกันได้ ส่วนเป๊ปนะคะ เป๊ปเนี่ยก็คือพอเกิดพลาดนะวัยรุ่นเนี่ยเกิดพลาดไม่ได้ป้องกันนะคะไปมีความเสี่ยง ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเลือดบวกอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะต้องรีบทานยาเป๊ปเนี่ยภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็จะช่วยได้นะ อันนี้ก็คือต้องให้ความรู้กับเด็กๆไว้ ถ้าเขารู้อย่างนี้เนิ่นๆ เขาจะได้วางแผนถูกว่าเขาจะจัดการตัวเองเกี่ยวกับการมีเซ็กส์ยังไงนะคะ โอเค คราวนี้ก็มาดูถึงข้อเทคนิคข้อ สิบเอ็ด ข้อนี้สำคัญสุดเลยนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการทานยาเนี่ยแหละค่ะ การทานยาต้านไวรัสนะคะ การทานยาต้านไวรัสเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่ จะต้องทำนะคะ ตลอดชีวิต แล้วก็ต้องทานตรงเวลา ทานทุกวันนะคะ อันนี้เป็นวินัยที่เราจะต้องฝึก เด็กฝึกลูกเราตั้งแต่เล็กๆนะคะ เพราะว่าเขามันจะช่วยให้ลูกเราเนี่ยมีชีวิตยืนยาวกดไวรัสไว้ให้อยู่ในระดับต่ำ undetectable แล้วก็ทำให้เขาแข็งแรงไม่ ป่วยไม่เจ็บไม่เป็นเอดส์ไม่เป็นโรคฉวยโอกาสได้นะคะ โอกาสต่ำนะคะ และบีก็มีตัวช่วยเพิ่มด้วยค่ะ วันนี้มีตัวช่วยเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งด้วย คือนอกจากยาต้านที่ช่วยกดไวรัสแล้วนะคะ ยังมีตัวนี้ค่ะ อูมินะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสารอาหารที่ไปช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน เป็นสารอาหารที่จะไปเพิ่ม cd4 ตัวที่ไวรัสจะมาทำลาย ทำให้เราภูมิตกแล้วก็ป่วยง่ายค่ะ ถ้าเราทานแล้วให้เด็กนะ ถ้าเราให้เด็กๆเนี่ยลูกเรานะคะ ทานอูมิเนี่ยตั้งแต่เล็กๆนะคะ เพิ่มภูมิต้านทานเขาไว้นะคะ cd4 เขาจะได้สูงไม่ตกนะ แล้วก็จะได้ไม่เจ็บป่วยง่ายค่ะ อูมิเนี่ยนะคะ เป็นสารอาหารสกัดธรรมชาติล้วนๆนะคะ แล้วก็อยู่ในรูปแบบเจล ก็เลยจะทานง่ายสำหรับเด็กนะ ไม่มีปัญหาเรื่องกลืนเม็ดนะคะ นำเข้าจากอเมริกานะคะ มีอย.ถูกต้อง แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานนะคะ มีงานวิจัยนะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อันนี้ที่ มหาวิทยาลัยวิทย์มหิดลนะคะ วิจัยให้ อันนี้ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ และตรงนี้เมโยคลินิกที่มาจากต่างประเทศนะคะ ก็วิจัยว่า สารอาหารแบบเจลของเราเนี่ยดีกว่าแบบเม็ดผงน้ำ แล้วก็ดูดซึมเร็วได้ผลเร็วนะคะ ทานง่ายนะคะนี่แค่เด็ดจุกนะคะ แล้วก็ใส่ปากนะ เด็กทานได้ทานได้ทุกเพศทุกวัย เพื่อที่จะเพิ่ม cd4 เพิ่มภูมิต้านทานให้ลูกของเรา เอ่อ ตั้งแต่เล็กยันโตเลยนะคะ เขาก็จะได้มีภูมิต้านทาน อันนี้ก็บีบอกแจ้งราคาพิเศษไว้เลยนะคะ อูมิเนี่ยนะคะ กล่องหนึ่งเนี่ยจะมี สามสิบ ซองนะ กล่องหนึ่งมี สามสิบ ซอง แล้วก็ ราคานะคะ ข้างกล่องเนี่ย ราคาข้างกล่อง จริงๆ ราคาข้างกล่องเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่า เรา มีโปรโมชั่นลดเหลือ สามพันห้าร้อย แบบโอน เก็บปลายทาง สามพันหกร้อย บาท และถ้าเกิดว่ามีภูมิคุ้มกันที่ต่ำมากๆนะ cd4 ต่ำนะ หรือว่ามีโรค เอ่อ ฉวยโอกาสอะไรอยู่ หรือเด็กป่วยง่ายอยากทานวันละสองซองนะคะ ก็เซตนี้นะคะ เซตนี้ต่อหนึ่งเดือนนะคะ ทานวันละสองซองนะคะ เซตนี้ปกติ เก้าพันแปดร้อย บาทนะ ลดเหลือ หกพันเก้าร้อย แบบโอน แล้วก็เก็บปลายทาง เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท การที่เราทานยาต้านสม่ำเสมอเพื่อกดไวรัสให้อยู่ในระดับ undetectable และการทานอูมิเพื่อให้ cd4 สูงนะคะ ภูมิ มีภูมิคุ้มกันดีนะคะ ชีวิตเนี่ย ก็จะเป็นชีวิตที่สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยยาวนานไปจนแก่จนเฒ่าเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณ เอ่อ สนใจนะคะที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแล เอ่อ ผู้ติดเชื้อ HIV นะคะ หรือการทานเจลเพื่อเพิ่ม cd4 นะคะ แอดไลน์บีมาได้ค่ะ ไอ ดี แอท gelhappy หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะ โปรบียินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะ เอ่อ ช่วยให้การมีชีวิตอยู่กับ HIV นั้นน่ะแข็งแรงปลอดภัยสุขภาพดีค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย